แล้วบริเวณที่ปลูกมันเหน็บหรือมันเห็บ ปลูกมันมือเสือปลูกข่าเนี่ยจะเป็นบริเวณที่มีแสงแดดรำไรค่ะ จะไม่มีแดดตลอดทั้งวันนะคะ ซึ่งเวลามันเหน็บและมันมือเสือเจริญเติบโตนะคะ เถาและใบของมันมือเสือและมันเหน็บก็จะเลื้อยไปที่เสาที่แม่มะลิซ้อนทำไว้ค่ะ นั่นเห็นไหมคะ ใบเก่าของมันมือเสือที่แห้งๆอยู่ก็ปล่อยไว้ตรงนั้นร่วงมาก็กวาดไปทำปุ๋ยค่ะ ปล่อยไปตามธรรมชาติจะได้ไม่เหนื่อยนะคะ ปลูกไปประมาณ หกเจ็ด วันนะคะ มันเหน็บก็แตกใบขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะเนี่ย ด้วยว่ามันเหน็บตอนเราปลูกลงดินเขางอกหน่อแล้วนะคะ เนี่ยพอเราเอาฝังลงไปในดินเขาก็จะแตกยอดแตกใบใหม่ขึ้นมาค่ะ ใบยาวๆรีๆคล้ายๆมันมือเสือนะคะ เนี่ยเห็นไหมจะเปรียบเทียบให้ดูด้านบนเป็นมันมือเสือนะคะ แล้วก็ที่ลูกศรแดงสองลูกศรชี้นี่คือมันเหน็บค่ะ ใบของมันเหน็บเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วก็น่าจะเป็นพุ่มคล้ายๆใบมันมือเสือนะคะ ใบไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ เนื่องจากว่าโดนหอยทากแทะ ใบอ่อนๆนี้หอยทากจะชอบมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักชนิดไหนก็ปล่อยไป ไม่มีผลกระทบกับมันมือเสือและมันเหน็บอยู่แล้วนะคะ ไม่มีศัตรูพืช ไม่มีแมลง ไม่มีอะไรมารบกวนทั้งนั้นนะคะ เขาก็ถึงแม้ว่าจะมีแมลงมากินใบเนี่ยก็จะเจริญเติบโตได้ดี เพราะหัวเขาอยู่ใต้ดินนะคะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ย ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ปลูกธรรมชาติเลยค่ะ ถ้ารดน้ำก็จะรดน้ำไปพร้อมๆกับข่า แล้วก็ชะพูนะคะ แล้วก็มันมือเสือ นี่เห็นไหมคะ หน่อของมันมือเสืองอกขึ้นมาแล้ว พอใกล้จะถึงฤดูฝนช่วงนี้ต้นพฤษภานะคะ หน่อของมันมือเสือก็งอกขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วหน่อของมันมือเสือก็เจริญเติบโตเป็นใบมันมือเสือนะคะ พอเป็นใบเป็นเครือเป็นเถาของมันมือเสือก็จะเลื้อยขึ้นค้างเองค่ะ ค้างจะไกลแค่ไหนเขาก็จะเลื้อยไปนะคะ ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับค้าง ค้างอยู่ไกลเป็นเมตร มันมือเสือก็จะเลื้อยไปได้ เราก็บังคับควบคุมเอานะคะ ก็จับเถาจับใบของเขาลากไปตรงที่ค้างของเราได้ตั้งไว้และกำหนดทิศทางของเถามันมือเสือและเถามันเหน็บได้นะคะ ให้เขาเลื้อยแล้วก็พันตรงค้าง ไม่ให้ไปตรงอื่น พอยอดและใบของเขาจะยื่นไปตรงอื่น เราก็ดึงมาแล้วก็มาพันกับค้างของมันมือเสือและมันเหน็บที่เราทำไว้ก็จะเป็นพุ่มสวยงามไม่รกบ้านนะคะ